เขาไม่นั่น เขาไม่กินเขาเขาจะยืนรอ
อืม
นั่นตัว
คืออะไรอ่ะ
น้ำเนี่ยตะกอน ฮะ ดูจะไข่เขากินก่อนเว้ย
ใช่
ต้นซุปเอาซุปเอาอะไรอย่างนี้ ที่ท้องมันจะแตกเลย ทน ลุกขึ้นมาลูก
ไอ้โทนเดิน
ท้องมันดูนู่น ลุกขึ้นทน ตัวเมียซุปเอาซุปเอาเลยมึง
แต่โอ้ไหน มันแอบอยู่ นั่นไง นั่นไง
เชน อังคารเอามาวันวันอังคาร
มดมดมด
อืม ไปเอามาวันอังคารอ่ะนะ
จ้ะ ก็อ้อมบ้านกว่าจะเจอมันก็ตะกี่รอบ
อืมหลังจากที่ไปเอาตัวเมียมาให้เนี่ยอาการของไอ้เจ้าโทนเป็นยังไงบ้างอะเนี่ย
เขาก็สบายที่ก็มันอยู่นอนคู่กันอยู่นี่
อืม
เขาก็มาเขาไม่ได้ไปทางไหนก็มันลืมอะไรเลยเขาอยู่แบบนี้
หมู
อยู่
อืม
เล็กๆมันชื่อชาเขียว
กันสองคน
อืม
ตอนที่ จะเข้ามาเอาคืนเนี่ยทำไงอยู่
อืม
เรื่องของพ่อแม่เลย
ไปยืมเข้ามาเหรอหรือไง
จะไปยืมเข้ามา
อืม
ยืมเอาโซนเขาคอก
อืม
ถ้าขอซื้อเขาจะจะขายหรือเปล่าเงินจะขอซื้อเข้ามา
อืม ถ้าไม่ได้หมูตัวนี้มาไอ้เจ้าโทนมันก็ไม่อยู่แล้วนะ
ไม่ไม่เอาแล้วเขาไม่เขาไม่ยอมเข้าบ้านเลยสี่วัน
อืมอืม
เขาไม่ยอมเข้าบ้าน
มันหนีออกไปเลยตอนมันหิวข้าวมันจะเดินกลับบ้านนี่
ตัวนี้เขา มาเดินทุกวันเลย
ใช่ใช่เดินทุกวันจะมาตอนเช้าเนี่ยค่ะ
อืม
วันนั้นหนูก็ถ่ายรูปส่งในเฟซลงดูเจ้าของเขาบอกว่า
อืม เดินมานานหรือยัง
หลายวันแล้วนานแล้วค่ะคนรู้จักกันหมดแล้วเจอมันต้องยิ้มให้มันอ่ะคอยดูมัน
อืม อืม อืม
มันจะกลับทุกตอนเย็นตอนเช้ามันก็จะออกอย่างเงี้ยค่ะทุกวัน
ปีแล้ว มันเดินมามันเป็นหมูเพื่อนบ้าน มันอยู่ประมาณสองหรือสามกิโล เช้ามาหกโมงลุกมาปรุงหม้อก๋วยเตี๋ยวก็เจอมันเดินมาแล้ว ทีนี้พอมามันมาเจอฝูงวัว มันก็มาอยู่กับวัว มาเล่นอยู่กับวัว มันก็น่ารักดีนะ แต่มันไม่มีพิษมีภัยอะไรกับใครหรอก พอรถวิ่งผ่านไปผ่านมา เขาก็จอดดูหมูตัวนี้
เดินไปถึงตรงนู้นอ่ะหนูถ่ายถ่ายได้แค่ช่วงนี้แหละ
อืม
แล้วก็สักพักสายๆอ่ะเห็นเดินกลับแต่ว่าไม่รู้ว่าบ้านอยู่ตรงไหน
อืม เขาจะมาทุกวัน
ค่ะมาทุกวัน
อืมแล้วรู้สึกเป็นยังไงที่เห็น
ก็น่ารักดี
อืม
ดีแล้วนะเหล็กเลยบัดนี้ เจ้านอน
เจ้าโทน หมูของคุณพี่เนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะมากับฝูงวัว
ค่ะ
เจ้าของวัวเขาก็ขี่รถอีแต๊กเนี่ยนะเอาวัวมาปล่อย มันก็จะมาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เอาวันนี้เจอตัวมันหรือยัง
เจอเจอแล้วเขาไปแล้วตอนนี้เขาไปแล้ว
ยังหาไม่เจอตัวนี้
อืมตอนนี้
ไม่รู้ไปไหนแล้ว
เขาหิวน้ำ ไปแล้ว เขาจะไปทางนี้แหละ มานอนอยู่ตรงนี้แหละเวลาเขามาเขามาหกโมง
เขาจะมานอนอยู่ตรงนี้นะ
จ้าจ้าจ้า เชือกมัดเขาเอาออกหมด ดึงหมดหมด ค่ะ
ชื่อโทน
ค่ะ
อายุกี่ปีแล้วเนี่ย
แปดเดือนค่ะ
แปดเดือน
ค่ะ
ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ตัวเมียตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้นะ
ค่ะ
แล้ว เห็นบอกว่าไอ้หมูตัวนี้เขามีอาการแปลกๆมันแปลกยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อ่ะ แบบเขา ติดสัดแล้วค่ะเขาอยากทับตัวเมียค่ะเขาอยากไปเขาจะไปเรื่อยๆไปหาตัวเมียเขาไม่ยอมไม่ยอมกลับบ้าน
จะเดินไปตามถนนนี่ไง
แล้วตามถนนแต่รถเขาก็ทยอ ไม่เขาไม่ชนเขารู้แต่ของก็ไล่ไปไล่เข้ามาบ้าน เขาไม่มาถึงบ้านหรอกนู่นแหละห้าโมงตอนไหนไม่รู้เขาหิวเขาจะมาเขากลัวจับใส่ข้อเขามันมา คอกเขาเอาไม่อยู่ต้องทำถ่วมหัวมากเลย
อ๋อ อืม
<laughs> โอ้ย
กี่กิโลที่เขาเดินไป
ไม่รู้ ประมาณห้าโล ที่เดินไปนะ
ทุกวันนะนะ
เฮ้เดินไปทุกวันเลยตีสี่เข้าไปแล้วไม่เห็นเขาแล้ว
แล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่าไปตาม
ไปตามตอนสองโมง
เจอตัวไหม
เขาไม่มาเจอสิ
แต่เขาไม่มา
มันก็ไม่มา <laughs> เอามาไม่ได้
อืม แล้วได้หมูตัวนี้มาจากไหน
ลูกชายเขาไปเขาลูกลูกเขาเดินไปเจอเจอตัวเท้าแขนนี่แหละเขาเขาอยากได้เขาเลยอุ้มมาเลย
ไปเจอที่ไหน
ไม่รู้ลูกเขาไปซื้อมาไงกับกับเพื่อนเขา
อืม
เขาอยากเลี้ยงลูกชายเขาอุ้มมาเลยก็ให้เขาขายพันหนึ่งลูกชายแค่ห้าร้อยของ
อื
<laughs> ให้เขาแค่ห้าร้อย
ม อืม